ยี่สิบห้าศตวรรษเหรียญยืนเหมือนกันนะครับ แต่นะครับเขาแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เทคนิคการดูตาเปล่าของเจ้าคุณเองนะครับ ผมแยกพิมพ์นะครับ สังเกตสองจุดง่ายๆครับ นิยมมีเข็มนะครับ จุดนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นเนื้อเกินนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นเข็มนะครับผม พิมพ์หางหงส์นะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลายสะบัด ตรงนี้จะมีจิ่มนะครับ ผมเป็นจิ่มๆนะครับ ตรงบริเวณปลายเท้านะครับ พิมพ์พระศกจุดนะครับ บริเวณนะครับพระพักตร์นะครับ นี่จะมีเม็ดนะครับ ชัดๆอย่างนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ผม บริเวณซอกแขนนะครับ จะมีฟันกระต่าย พิมพ์สังกติจุดนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นนะครับก้อนเนื้อนะครับ วงลีลีนะครับ เม็ดตานะครับ ผม ตรงนี้นะครับจะเป็นขีดนะครับ อ่า และบริเวณนี้ครับสังกตินะครับ ผม นี่จะยกขึ้นมานะครับ คร่าวๆสี่พิมพ์นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเจ้าคุณจัดให้อีกนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ